สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือราศีมิถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Queen of Wands แล้วก็เป็นไพ่ Three of Wands The Sun Six of Cups ใบสุดท้ายแถวบนโอ้โหลุ้นแทบตายได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะครับดีทุกใบเลยสำหรับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักของคุณเนี่ย เดินโคจรไปอยู่ในตำแหน่ง ทับลัคนาของชาวเมถุนได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชได้ตำแหน่งเป็นโกมุตเกณฑ์และก็ยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมมาเกณฑ์นะครับได้หลายตำแหน่งมากๆที่ต้องพูดสาธยายเรื่องของตำแหน่งที่ดาวคู่ได้เนี่ยเนื่องจากจะบอกและย้ำว่ามันดีจริงๆและดีในรอบสิบสองปีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้ ในรอบหนึ่งปีนี้นะครับแต่มันก็จะมีการโคจรยกย้ายเดินไปเดินมาบ้างแต่ว่าโดยสโคปแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งปีนะครับก็โอเคแหละไพ่ถึงปรากฏขึ้นมาดีในแถวบนทั้งหมดแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับเพราะข้างล่างอาจจะยังมีอะไรที่ต้องแนะนำแล้วก็เตือนกันอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรเนาะทีนี้เรามาดูกันนะครับการที่ดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปาลเกษตรเนี่ยมันแปลว่าเรากับเขาอาจจะต้องปรับสมดุลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เข้ากันแต่มันก็ดีตรงที่ว่าเขาอาจจะดูอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเราดีขึ้นใครโสดบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสจะได้คู่นะมีโอกาสจะได้คู่แน่ๆนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มี passion มีแรงดึงดูดมีแรงปรารถนามีการก้าว ไปสู่ความรู้สึกที่ดีอีกขั้นหนึ่งนะครับหรือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆอีกทีหนึ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นลงตัวได้หกถ้วยนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wheel รวมไปถึงไพ่ The Sun สามใบเนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คุณเองอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่อาจจะมีคนมาจีบมาชอบโดยเฉพาะคนที่โสดนะครับโดยเฉพาะเป็นเอกเป็นเด่นตอนนี้ขึ้นธาตุไฟเป็นเด่นที่สุดนะครับส่วนราศีธาตุอื่นๆเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันในแถวล่างนะครับเนาะก็โอเคเป็นเอกเป็นเด่นสำหรับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารสำหรับชาวเมถุนหรืออาจจะมาจีบมาชอบคุณได้หรือแม้กระทั่งนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาหรือประเด็นไปในอดีตมันจะกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นดูมีความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูแบบ ปรับและจูนเข้าหากันได้มากขึ้นโอกาสของชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยมีโอกาสแต่งงานได้เพราะว่าในช่วงหลังประมาณวันอ่ะเนี่ยกลางเดือนกันยายนไปแล้วเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรออกจาก เรือนกัมมะนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนสุภะแล้วเป็นดาวคู่มหามิตรกันอยู่ในเรือนสุภะนะครับมันก็อาจจะมีความอึดอัดใจเล็กน้อยแต่ว่าโดยภาพรวมคือดีนะเราก็สามารถที่จะแต่งงานหรือมีคู่ครองมีคนรักหรืออาจจะได้คอมมิตเมนต์ได้นะครับก็คือไพ่ใบนี้เลยสิบเหรียญเนาะก็อาจจะมีคนมาขอคุณหรือคุณไปขอเขาก็ได้มันก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้อย่างเต็มที่อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยได้รับผลลัพธ์หรือผลตอบรับแบบเต็มๆนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนเนี่ยจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ห้าเหรียญ นั่นไงมันก็ต้องมีไพ่เนกาทีฟบ้างเก้าถ้วย The Hermit เจ็ดเหรียญใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ The World นะอิทธิพลใต้สำรับหนึ่งเหรียญโอ้โหดีไปอีก คือห้าเหรียญมานะครับคือห้าเหรียญเนี่ยมันแปลว่าบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องปรับสมดุลกับความรู้สึกบ้างสักนิดนึงแต่ในท้ายที่สุดอ่ะมันก็จะมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้อย่างเต็มที่ ความรักเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของ การที่เขากับเราอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มที่เดินเข้าหากันได้ดีขึ้นหรือเขาอาจจะได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะตกผลึกแล้วก็ตัดสินใจนะที่จะ เรียนรู้และพัฒนาและก็มีเวลาให้กับคุณเยอะขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันเริ่มมีโอกาสในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเข้ามาแบบ ดีกันเข้าใจกัน หรืออาจจะแบบเติมเต็มกันและกันได้มากขึ้น หลังจากที่เขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายไปนะครับ คือห้าเหรียญเนี่ยบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันก็ดูนิ่งไปเงียบไป หรือคุณอาจจะไม่ได้รับการใส่ใจดูแลเท่าที่ควรเนาะเก้าถ้วยบางครั้งเราก็ต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็รักตัวเองสักระยะหนึ่งก่อน เพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูมีความรู้สึกที่เติมเต็มกันและกันเนาะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่เขาจะแบบมีเวลาให้เรามากขึ้น หลายคนนะครับ หลายอาจจะบอกว่าแบบเออ ตอนนี้ทำไมต้องมาเห็นค่า ตอนนั้นน่ะไม่เห็นค่า บางคนอาจจะไปยึดติดในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น มันก็จริงนะครับ มันก็น่าน้อยใจ มันก็น่าแบบไม่โอเคแหละเนาะ ที่สมัยก่อนน่ะ เออแบบปล่อยปละละเลยไม่มาสนใจ แต่พอตอนนี้จะมาสนใจจะมาดีกับเราซะงั้น จะมาทำแบบนั้นแบบนี้นะอะไรแบบนี้กับเราดีกับเราซะงั้น มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่อินหรือเราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้แบบสนใจนะครับ no สน no care อะไรแบบนี้ไปว่าแบบเออไม่ไม่สนใจอะไรเงี้ย บางคนก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ได้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า อืม ถ้าคุณรักเขาอยู่ นะ เราก็ต้องละทิ้งปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าคุณไม่ได้รักเขาแล้ว โอเคครับ คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำได้เลย เพราะ คุณเป็นอิสระ คุณต้องการที่อยากจะทำอะไรก็ทำ เพราะเขาทำมากับเรามามากพอแล้ว เราอยากตัดตัดสินใจ เราอยากจะทำอะไรเนี่ย ทำได้เลยนะครับ มีไพ่ The World The World คือหมายถึง ความรักความสัมพันธ์ คนที่เข้าหาคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือนะครับ เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูมี โอกาสดีๆ มีอนาคตที่ดีจากไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งเหรียญเนี่ยคือความรักความสัมพันธ์ที่คุณได้รับโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ passion ดีๆ หรือความมั่นคงดีๆ ที่เราได้รับโอกาสในสิ่งเหล่านี้นะ เพราะว่า ความรักความสัมพันธ์น่ะบางครั้งมันก็ต้องแบบ ใช้ความหนักแน่นความมั่นคง ความรู้สึกสิ่งต่างๆ มันก็ต้องเรียนรู้ มันก็ต้องพัฒนา มันก็ต้องไปควบคู่กันถูกไหมครับ มันถึงจะมีโอกาสที่ดี แล้วก็ความสำเร็จที่ ยั่งยืนอะไรแบบนี้เป็นต้น อิทธิพลของชาวเมถุน ลัคนาเมถุนช่วงเนี้ย คุณจะมี passion ในแรงดึงดูดใจมากๆเลย ราชินีถือไม้กับไพ่ สามไม้นะครับ เป็นพลังงานของการดึงดูดใจ ความรู้สึกสิ่งต่างๆ มีไพ่ The Sun เกิดขึ้น ความสำเร็จ การเริ่มต้น แสงสว่าง ความชัดเจน จะมาแบบเต็มรูปแบบนะครับ จากไพ่ The Sun นะ และมาหกถ้วย สุดท้ายสิบเหรียญ บอกเลยว่าสุดท้ายอ่ะ ความรักความสุขความสมหวังความบริบูรณ์เนี่ย มาถึงณจุดของชาวเมถุน ลัคนาเมถุน อย่างที่บอกว่าดาวคู่ดาวหุ้นส่วนทับลักษณ์ได้ตำแหน่งปะเกษตรและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์มันแปลว่าคุณจะได้จากเขาแบบเต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งต่างๆนะครับแต่ไม่ให้ไปยึดติดนะว่าเราจะต้องได้ทุกคนได้ทุกอย่างแค่บอกว่าโอกาสมันมา ผมรู้แค่ว่าโอกาสมันมาสิ่งที่จะได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณในการตัดสินใจนะครับบางคนอาจจะได้เงินก้อนใหญ่จากคู่บางคนอาจจะได้สินสอดจากคู่บางคนอาจจะได้เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกี่ยวพันกับในเรื่องของเงินปันผลกับคู่กับคู่ครองจากคนรักจาก partner หรือได้กำไรส่วนแบ่งจาก partner ก็ได้นะครับได้ต่างๆเลยเพราะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยมันไม่ได้แปลว่าได้แค่ความรักแต่มันได้ความอุดมสมบูรณ์ได้การแต่งงานได้การแบบเป็นคู่ครองลงหลักปักฐานความสัมพันธ์ดีงามแต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งสำหรับชาวราศีเมถุนต้องค่อยเป็นค่อยไปดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาทับครั้งเนี่ยไม่ได้เป็นตำแหน่งที่แข็งแต่มันเป็นตำแหน่งที่อ่อน เรียกว่าน่าจะอ่อนแทบจะอ่อนที่สุดเลยแต่ไม่ไม่ถึงที่สุดอ่อนที่สุดคือตำแหน่งนิดตำแหน่งประเนี่ยเป็นตำแหน่งที่รองลงมานะแต่มันยังมีอุจจาวิราชรองรับแปลว่ายังไงเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็ต้องให้เวลาสุดท้ายจะเกิดความมั่นคงความบริบูรณ์ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับต้องรู้จักปรับและเปลี่ยนแปลงนะทุกอย่างถึงจะดีขึ้นถึงจะโอเคได้แบบนี้เป็นต้นนะครับโอเค ไม่อยากพูดอะไรมากแล้วอ่ะมันก็ดีไปหมดแล้วแหละนะครับแค่อย่างเดียวเลยว่าอย่าคาดหวังอะไรมากจนเกินไป ทำได้เท่าที่ทำนะครับหวังได้เท่าที่หวังถ้าเขาเป็นของคุณถ้าเขารักคุณคุณรักเขาทุกอย่างมันจบมัน complete นะครับมัน complete เนาะโอเคทั้งหมดนี้นะครับเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ